รู้หรือไม่จุดเริ่มต้นของกลุ่ม Ivy League ก็คือการรวมตัวกันเพื่อแข่งกีฬาเท่านั้น และจะมีมหาวิทยาลัยเฉพาะที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกาค่ะ ทำไมต้อง Ivy League ข้อที่ 1 เรื่องของ Legacy ค่ะ Legacy คือวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานของสถาบันการศึกษาอันทรงเกียรติค่ะ ข้อที่ 2 Academic Achievement เป็นแหล่งรวมของหัวกะทิของโลก the best of the best ข้อที่ 3 Alumni Network ที่ strong มาก ๆ ซึ่งการลงทุนหรือการทำธุรกิจ Startup Connection เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ทั้งคุณ Mark Zuckerberg CEO Meta ก็จบจาก Harvard คุณ Warren Buffett CEO ของ Berkshire Hathaway จบจาก Columbia คุณ Elon Musk CEO Twitter SpaceX Tesla จบจากมหาวิทยาลัย UPenn และคุณซูชู CEO TikTok จบจากมหาวิทยาลัย Harvard จะเห็นได้ว่าตัวตึงของวงการ IT และ Investor ต่างเดินเรียงแถวออกมาจากกลุ่ม Ivy League กันทั้งนั้น จึงไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะว่ามันจะวิเศษอะไรขนาดนี้ จัดอันดับล่าสุดในปี 2023 นี้นะคะ ก็ได้แก่อันดับ 1 คือมหาวิทยาลัย Yale อันดับ 2 Princeton อันดับ 3 University of Pennsylvania หรือเรียกสั้นๆว่า UPenn อันดับ 4 Harvard อันดับ 5 Dartmouth อันดับ 6 Cornell อันดับ 7 Columbia และอันดับ 8 Brown University ค่ะสำหรับใครที่มีเป้าหมายเป็น Ivy League นะคะ ก็เตรียมตัว build port ของน้องๆให้แน่น แล้วก็อ่านหนังสือเตรียมสอบ SAT กับ ACT รอไว้ได้เลย เพราะเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างเนิ่นๆค่ะ อย่างไรก็ตามทีม consult ของ The Class นะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเตรียมตัวเข้า Top Uni ของโลกไว้ด้วยค่ะ สนใจติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ